มาที่เบื้องหลังแม่โขงคืนนี้ อี พี สิบสี่ จะพาตามติดแก๊งพระเอกเขาจะพลัดจับผลูต้องขึ้นเรือขนของไปกับแก๊งผู้ร้าย บอกเลยว่าฉากนี้ชุลมุนแบบสุดๆค่ะ เพราะนักแสดงสิบกว่าชีวิตที่ต้องมาขึ้นเรือลำใหญ่ล่องไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งก่อนขึ้นเรือผู้กำกับโอลิเวอร์บีเวอร์ต้องมีการติวเข้มและกำชับนักแสดงและทีมงานให้ดูแลความปลอดภัยแบบสุด ฝั่งนักแสดงเขาก็ตื่นเต้นเฮฮาก่อนลงเรือก็หาเรื่องมาแซวมาอำกันสุดพลัง ถึงขั้นมีการตั้งชื่อใหม่กันด้วย ว่าแต่ฉายาใครจะชื่ออะไรไปฟังกันค่ะ
ใช่วันนี้หลุย
วันนี้เขา top form
วันนี้เขา top form มาก
จริง
ผมผมกลับเป็นคนที่ต้องแบบ ผมต้องเป็นคนที่เบรกทุกคนแล้วก็ตั้งใจทำงานกันนะทุกคนอะไรเงี้ย
เหรอครับเหรอครับ
ครับและมิกมาวันนี้ ทุกคนต้องตั้งชื่อ พิธีกรมีสองพยางค์มีพี่นิวหนวดกับกวางกีแล้วก็มาถึงเราเจเจด้าก็ธรรมดาก็เป็น
เจด้า
เจด้าอยู่แล้ว
หนูอะค่ะเปรี้ยวปี
เปรี้ยวปี๊ด ผมเป็นมิกมา
หลุยอุ้ยปะใช่ปะ หลุยอุ้ยหลุยอุ้ย
หมูจูได้หมูจูน่ารักดีหมูจูหมูจู
นี่คือเอาขนมขึ้นไปกินบนเรือ
ไหนครับ
จะไม่งงไง
อยากลงมากเลยครับบรรยากาศดี
แดดแดดเป็นไง
แดดเย็นครับวันนี้ อากาศหนาวเราก็เลยใส่เสื้อกันหนาว
เป็นภาระสุดเลยคือผม อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นข้างบนกันเลยนะครับ เพราะว่า นักแสดงที่เราถ่ายทำหน้าเซตเราจะอยู่ข้างบนนะครับผม ครับตอนนี้เรา
เซตนี้เขาเปลี่ยนแบบ
นี่คือ นักแสดงทุกคนที่ ลงเรือมาถ่ายด้วยกันนะครับ เอมีเปรี้ยวมีพี่เวฟนะครับพี่เวนตรงนู้นนะครับ มีทุกคนนะครับเอาคุณลุยนี่นะครับ พวกเราทีมจากแม่โขงนะครับผม กำลังถ่ายบนเรือครับเราฝากละครกันด้วยนะครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ